สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าชีคยาซิมจะยังคงยืนยันราคาการประมูลไว้คงที่ที่ 5,000 ล้านปอนด์ตามเดิมซึ่งจากกระแสข่าวที่ว่าจะเพิ่มเป็น 6,000 ล้านปอนด์นั้นเป็นไปไม่ได้เนื่องจากแมนยูมีมูลค่าทีมลดลงซึ่งมาจากผลงานที่ไม่ดีขึ้นและยังมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 1,000 ล้านปอนด์อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีสนามที่ต้องปรับปรุงและรีโนเวทใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่รั่วที่นั่งชมบนอัฒจันทร์นั้นก็ทรุดโทรมด้วยสิ่งนี้จึงทำให้ท่านชีคยาซิมนั้นมองว่าราคา 5,000 ล้านปอนด์นี้ก็พอเหมาะแล้วและนอกจากนี้ข่าวการปรับโครงสร้างของท่านเซอร์จิมจากเดิมเทคโอเวอร์เปลี่ยนเป็นถือหุ้นแค่ 25% นั้นเป็นการรวมหัวกับตระกูลเกลเซอร์เพื่อกดดันให้ท่านชีคนั้นอัพราคาขึ้นจากเดิมเท่านั้นอันนี้ก็ตามรายงานของ The Times นะครับที่ได้ออกมารายงานนะทุกคน ก็อย่างที่เขากล่าวนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดจะซื้อในราคาที่แพงแต่ผลงานก็ไม่ดีและอีกอย่างนะครับอัฒจันทร์เนี่ยมันก็มีหลายคนนะแฟนบอลของฝรั่งนะครับเขาบ่นอยู่ว่า มาดูที่ oldtrafford เนี่ยฝนก็รั่วตกใส่มานั่งมาตรงที่เขานั่งชมนะมันก็ชำรุดบางทีก็หักบางทีก็เอนหลังไม่ได้มันก็มีหลายปัญหาอยู่นะครับ และอีกอย่างนะครับก็ถ้าทุกคนสังเกตนะครับก็เหมือนว่าเซอร์จิมเนี่ยจะมาเป็นหน้าม้าให้เกลเซอร์นะเหมือนจะมาปั่นราคาให้เกลเซอร์สูงขึ้นนะครับเหมือนเขาจะมีส่วนได้ส่วนเสียกันอยู่นะครับอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าบทสรุปของการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแล้วจะจบลงที่ใดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมนะครับที่ตามรายงานของสำนักงานข่าวเดอะไทม์ได้ออกมารายงานว่าตระกูลเกลเซอร์กำลังพิจารณาข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟมูลค่า 1.5 พันล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้นแค่ 25% ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่อาจจะเป็นการเทคโอเวอร์ที่ oldtrafford ซึ่งคนวงในใกล้ชิดกับกระบวนการซื้อการขายอธิบายข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟไว้ว่ามีความเป็นไปได้ที่เกลเซอร์จะตัดสินใจให้เซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นแค่ 25% นะครับสาเหตุก็เพราะว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นเปลี่ยนใจไม่อยากจะขายสโมสรแล้วและอยากจะหาคนมาร่วมลงทุนเท่านั้นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแอนโทนีนะครับที่ตามรายงานของสำนักข่าวเดอะเทเลกราฟได้ออกมาระบุว่าตำรวจเมืองอังกฤษเตรียมเรียกกาเบราคาวารินแฟนเก่าของแอนโทนีเข้ามาให้ปากคำอีกครั้งหลังจากที่เขาได้สืบสวนสอบสวนแอนโทนีไปแล้วโดยครั้งนี้จะเป็นการให้ปากคำแบบตัวต่อตัวและเข้มข้นมากกว่าเดิมโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องจากฝ่ายหญิงในขณะที่แอนโทนีไม่ว่าจะให้ปากคำที่บราซิลหรือให้ปากคำที่อังกฤษเจ้าตัวนั้นก็ยืนยันและก็ตอบเหมือนกันทั้งสองที่ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับผมว่านะแอนโทนีเนี่ยก็อาจจะหลุดรอดจากคดีแล้วละเป็นทรงนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับประมาณ 2-3 สัปดาห์ไม่ก็เดือนหนึ่งนะครับคดีของแอนโทนีจะจบลงที่ใดนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับแอนโทนีเนี่ยก็ได้รับไฟเขียวจากแมนยูไนเต็ดนะให้กับเมืองฝึกซ้อมเพื่อเรียกความฟิตนะครับก็ไม่ช้าก็เร็วเจ้าตัวนั้นก็อาจจะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้แหละครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของมิเกลเดลานีผู้สื่อข่าวจากเดอะอินดิเพนเดนต์ได้ออกมารายงานว่า เจ้าหน้าที่หลายสโมสรได้พูดถึงจอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูว่าสมควรแล้วหรือที่เขาจะมารับตำแหน่งผู้อำนวยการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะไม่เคยเห็นจอห์นเมอร์ทัพนั้นได้ทำงานที่ใหญ่แบบนี้และก็ไม่เคยเห็นเขานั้นติดต่อกับเพื่อนร่วมงานที่สโมสรอื่นอีกด้วยโดยในตอนนี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการที่จะเซ็นสัญญากับอังเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดมาแทนที่จอห์นเมอร์ทัพหลังจากที่จอห์นเมอร์ทัพนั้นทำงานได้ไม่ดีมากนักซึ่งถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญากับอังเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดมาจริงๆพวกเขานั้นก็จะต้องแข่งขันกับสโมสรสเปอร์และสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากได้ตัวอังเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดเช่นกันนะครับผมและนอกจากนี้นะครับมิเกลเดลานีเนี่ยเขาก็ยังได้อธิบายถึงสาเหตุในห้องแต่งตัวแมนยูในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวของแมนยูตอนนี้เป็นบรรยากาศ toxic เป็นบรรยากาศที่เป็นพิษต่อเพื่อนร่วมทีมมากๆเพราะว่านักเตะนั้นไม่ค่อยจะมีกระจิกกระใจที่จะมีสปิริตนักสู้เหมือนแต่ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างว่านะครับ มันเป็นสถานการณ์คล้ายๆกับโอเลโกนาโซชาเลยนะที่อาการวนลูปกลับมาที่เดิมและก็ไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาอังเดียแบต้านะครับมาแทนที่จอมทัพจริงๆเนี่ยผมก็ อยากจะสนับสนุนอยู่นะครับเพราะว่าโปรไฟล์ของอังเดียแบต้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับทุกคนลองไปติดตามดูนะครับอังเดียแบต้าเป็นคนที่เก่งอยู่นะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าคิวเทนทิมเบอร์กองกลางของเฟเนยูดน้องชายฝาแฝดร่วมกับยูเลียนทิมเบอร์ตอนนี้มีหลายสโมสรนั้นที่ให้ความสนใจมากๆหนึ่งในนั้นมีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของเขาอีกด้วยคาดกันว่าตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่กำลังจะถึงนี้หลายสโมสรอาจจะยื่นข้อเสนอไปให้กับคิวเทนทิมเบอร์นั้นพิจารณานั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคอบบี้เมนูนะครับที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าตอนนี้คอบบี้เมนูนั้นใกล้จะ comeback กลับมาสู่ทีมแล้วเนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บของเขานั้นดีขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าคอบบี้เมนูจะยังไม่สามารถลงสนามในเกมวันเสาร์นี้ที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ต่อมานะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็มาฟังข่าวสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีของเพียร์สมอร์แกน โดยเขาขอพูดถึงมุมมองด้านบวกของตระกูลเกลเซอร์นะครับที่เกลเซอร์เนี่ยทุ่มเม็ดเงินมหาศาลให้กับการเสริมทีมมาตลอดในตลาดทุกตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดซัมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นตลาดหน้าหนาวนะครับแต่เขาก็งงนะครับว่าทำไมมีแฟนบอลจำนวนมากที่มาเรียกร้องให้ตระกูลเกลเซอร์นั้นขายสโมสรนะครับ โดยสลาตันอิบราฮิโมวิชกล่าวอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะมันมีการเรียกร้องบางอย่างให้เจ้าของขายสโมสรซะแต่ก็อย่าลืมนะว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นก็ลงทุนเหมือนกันไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ลงทุนอะไรเลยเพราะพวกเขาก็นำเข้านักเตะหลายๆคนด้วยจำนวนเงินมหาศาลดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะผิดไปหน่อยที่บอกว่าพวกเขาไม่ลงทุนอะไรเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเพราะว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับคนบางคนเนี่ยก็จะชอบเกลเซอร์บางคนก็ไม่ชอบเกลเซอร์แล้วแต่ใครจะคิดแล้วกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าบทสรุปของเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปจะเป็นใครนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ